นะพี่ น่าสงสารขาดการงานที่อยู่ไม่มี แม่ไรรายน้ำใจของพี่ หัวชีคนสุโข ทัย ได้ผ่านมาหลาย สุโข ทัยลือเรื่องนับว่าเป็นเมืองยิ่งใหญ่
รอ พี่ครับช่วย
น่าเปลี่ยว
เอาข้าวต้มผลไม้แจกปู่ย่าตายายเรื่อง
อยู่คนเดียวหรืออยู่กับใคร
ลืมลืมบอกลืมบอก จ้าจ้า
จากเมื่อตอนไปไม่ หรือหนีไกล พบพลาด
ของดีครับของดี
ช่วยเหลือคนจร ดูใจ ไม่ก่อน ได้โปรดอย่าโกรธเลยนะ เจอ กันใหม่ จะไหนพี่มีดีค่า เรียกร้อนได้พี่จ้า ชารักของ ใจ หมดสิ้นไม่สำคัญ ขอ ให้ใจ รักมันแล้วเราช่วยกันสร้างใหม่ อย่ายุ่งเหยิงแบบเปลวเพลิงเผาสุโขทัยอย่าให้ลุกลามไฟ มาเผาใจ คนแรกเกิด
ผลไม้ได้ใบสีนะครับให้ปู่ย่าตายายคนท้อง เด็กเล็กนะครับทานได้นะครับ ของดีนะครับของดี คนท้องกินแล้วก็จะอิ่ม
หมดสิ้นไม่สำคัญ ขอให้ใจ รักมันแล้วเราช่วยกันสร้างใหม่ อย่ายุ่งเหยิงแบบเปลวเพลิงเผาสุโขทัยอย่าให้ลุกลามไฟ มาเผาใจ คนแรกเกิด